ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเหรียญ ของหลวงพ่อรวยปาสาธิโกอีกรุ่นหนึ่งครับ ที่ค่อนข้างสวย เป็นเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ หรือว่าชื่อเหรียญรวยมหาลาภ จะเป็นเหรียญทรงกลมครับ มีห่วงแล้วก็ มีจัดสร้างทั้งหมด สาม เนื้อหาครับ เหรียญที่เห็นนี้จะเป็น เนื้อทองแดง แล้วก็จะมีเป็นเนื้อเงิน แล้วก็เป็นเนื้อทองคำครับ ไม่มีลงยานะครับผม ชื่อเหรียญก็เต็มๆเป็นเจริญลาภผล คูณทวีมั่งมีสีสุข เนื้อทองแดงจะต่อโค้ดรวยทางด้าน ขวามือของหลวงพ่อครับ ตัวที่เห็นนี้จะเป็น บล็อก เงินทองเล็ก ก็เงินทองเล็กก็คือเงินทองตรง ขวัญถุงตรงนี้ฮะ จะเป็นตัวเล็ก จะเป็นบล็อกธรรมดาครับ ส่วนบล็อก ที่เป็นเงินทองใหญ่ อันนี้จะเป็นบล็อกเดียวกับพวกเนื้อทองคำกับเนื้อ เนื้อเงินครับ เนี่ยครับ ตัว คำว่าเงินทองจะตัวใหญ่ บางทีก็จะเป็น นิยม มากกว่าครับ แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยแบ่งเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเหรียญนี้จัดสร้างมาเยอะครับ เนื้อทองแดงนี่ราวๆแสนเหรียญครับ เนื้อเงินมีแค่ หนึ่งพัน เหรียญ ส่วนเนื้ออื่นๆเนี่ย เอ้ย เนื้อทองคำเนี่ย จำไม่ได้ว่าแต่หลักสิบครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญ บล็อก เงินทองเล็กอีกเหรียญหนึ่ง ก็อันนี้จะเป็น โค้ด โค้ดรวย เขียนคำว่ารวยมีโค้ดตัวเดียวครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ส่วนตัวหนังสือ เดี๋ยวลองไล่ไปให้ดูครับ เจริญลาภ ผล คูณ ทวี มั่งมี สีสุข ด้านล่างก็จะมีคำว่า รวยมหาลาภครับ เสาห้า ส่วนด้านหลังก็จะเป็นปีพศที่จัดสร้างคือ สองห้าสี่ศูนย์ สังเกตที่เนื้อผิว ของเหรียญดูนะครับ ก็จะมีความแตกต่างระหว่างเหรียญแท้กับเหรียญเก๊ ผมจะไม่ได้บอก ทุกรายละเอียด นะครับ อาจจะไม่ได้บอก ก็คำว่าหลวงพ่อ รวย วัดตะโก อำเภอภาชี จังหวัดอยุธยาครับ ตัวบล็อกเงินทองเล็กเนี่ย ไอตัวเครื่องหมายบวกตัวนี้ฮะ จะยาวกว่าครับ แล้วก็มีเส้นกระแส ตามภาพครับ อันนี้จะเป็นเงินทองเล็ก เดี๋ยวลองให้ดูเหรียญ เหรียญนี้ผมมีเยอะครับ ก็ส่วนใหญ่โค้ด โค้ดรวยจะตอกทางด้านขวาหลวงพ่อ แต่ทีนี้ตำแหน่งอาจจะ ไม่ตรงกันเสมอไปนะครับ ก็หลักๆดูโค้ด บางทีก็ตอกไม่เต็มครับ หรือว่าบางทีก็ตอกซ้ำ อันนี้ใบหน้าหลวงพ่อ เนื้อทองแดงหาสวยๆค่อนข้างยากครับ เพราะว่าเหรียญค่อนข้างเยอะ จัดสร้างมาเยอะ แล้วก็ไม่มีกล่องครับ ทำให้การเก็บรักษา ค่อนข้างยากครับ และอีกอย่างคือ เหรียญ เมื่อก่อนไม่ค่อยมีราคาครับ ก็ทำให้ไม่ได้ ถูกเก็บรักษาอย่างดี นี่ครับตัวหนังสือ จะชัดเจน ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นบล็อกเงิน ทองเล็ก อันนี้ก็เป็นเงินทองเล็กอีกเหรียญหนึ่งครับ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูหลายๆเหรียญ อย่างเหรียญนี้ครับ เหมือนจะตอกโค้ดซ้ำ นี่ครับ อันนี้หน้าหลวงพ่อ อันนี้ก็จะเป็นหูเหรียญ ก็มาที่ด้านหลัง เดี๋ยวผมค้างไว้ให้ดูนานๆครับ แล้วลองจดจำดูนะครับผม อันนี้ก็เป็นบล็อกเงินทองเล็ก จะมีค่อนข้างเยอะครับ ถ้าเป็นบล็อกเงินทองใหญ่เนี่ยจะมีน้อยหน่อยก็ราคา บางร้านก็ให้พิเศษหน่อย แต่บางร้านก็ไม่ไม่ได้ขายรวมๆไปครับ ไม่ได้แบ่งบล็อกแยกบล็อกแล้วแต่ อันนี้ก็จะตอกอยู่ด้านบน เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกเหรียญหนึ่ง ดูที่หน้าหลวงพ่อ หาจมูกสวยๆยากครับ เหรียญปีลึกด้วย ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เหรียญปี สี่สิบ ก็ ยี่สิบ กว่าปีครับ ยี่สิบสาม ปี บางเหรียญก็มีเป็นลักษณะใช้งานก็จะสึกกว่านี้ฮะเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ผมชอบครับ เพราะว่าราคายังไม่แพงด้วย แล้วก็เหรียญทำออกมาได้ค่อนข้างสวยครับ ตอนปี สี่สิบ หลวงพ่อน่าจะอยู่มีอายุราวๆ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ กว่าปีครับ เจ็ดสิบต้นๆก็ยังไม่ชรามาก เป็นเหรียญยุคต้มยำกุ้งครับ ปี สี่สิบ นะครับ ก็จะมีเส้นกระแสตามขอบเหรียญ เดี๋ยวดู อันนี้ก็จะเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับ เป็นเงิน เงินทองเล็กเหมือนกัน แต่เหรียญนี้ตัวหนังสือจะไม่ค่อย จะค่อนข้างตื้นหน่อยครับ แต่โค้ด โค้ดหลวงพ่อรวยเนี่ยชัดเจนคำว่ารวย ด้านหลังเนี่ยตัวหนังสือตัวนี้จะค่อนข้างตื้นหน่อยครับ จะค่อนข้างเป็นป้านๆนะครับ เดี๋ยวลองพอดีเหรียญบล็อกเงินทองใหญ่ที่ผมมีมันมีอยู่เหรียญเดียวครับ ทีนี้สภาพก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ น่าจะคล้ายๆกันครับ บล็อกด้านหน้า จะต่างกันหลักๆที่ด้านหลังซะส่วนใหญ่ เนี่ยครับ ตัวหนังสือจะใหญ่เงินทอง แล้วก็เครื่องหมายที่มันเป็นสัญลักษณ์เลขเหมือนเลขบวกครับ ก็จะสั้นหน่อย กับตัวยันทางด้าน ด้านขวาด้านนี้ครับ จะค่อนข้างจะแตกต่างกันหน่อยนึง แล้วก็ตัวหนังสือจะเต็มครับ ตัวหนังสือคำว่าวัตโกนะครับ จะเต็ม ถ้าเป็นบล็อกเงินทองเล็ก ตัวหนังสือจะสไลด์สไลด์หน่อยครับ มันจะตื้นๆ สไลด์แหลมๆหน่อย แต่บางเหรียญก็เต็มนะครับ บางแล้วแต่จังหวะ อย่างเหรียญนี้ เหรียญนี้เกือบเกือบนะครับ ก็สไลด์นิดนึง มีค่อนข้างเยอะครับ แต่ก่อนราคาหลักร้อย สองร้อย สามร้อยครับ ปัจจุบันก็พันบวกบวก เฉพาะเนื้อทองแดงนะครับ ถ้าเนื้อเงินน่าจะอยู่ราวๆ สี่ห้าหมื่นนะปัจจุบันนะครับ ส่วนเนื้อทองคำไม่ต้องพูดถึงครับ น่าจะแตะเจ็ดหลักไปแล้ว หายากครับ ผมเคยเห็นอยู่แค่เหรียญสองเหรียญครับ เนื้อทองคำก็ยังไม่มีโอกาสได้เช่าหาเพราะว่างบไม่ถึงครับ ราคาแพงเหลือเกิน เจ็ดหลักครับ เจ็ดหลักนี่ยังแทบไม่อยากปล่อยแล้ว ก็ได้แต่เช่าเนื้อทองแดงไปก่อน เนื้อเงินก็มีน้อยครับ หาสวยๆยากเหมือนกัน เดี๋ยวผมให้ดูเป็นแบบคู่เนี่ยครับ ก็ลองดูจดจำใบหน้าหลวงพ่อเอาครับ จดจำลักษณะโค้ด ลักษณะเหรียญ ตัวหนังสือ แววตาหลวงพ่อ ปาก จมูกเนี่ยครับ แก้มคาง หู เดี๋ยวผมเทียบให้ดูขอบข้าง เอาสักสามเหรียญนี่ครับ ขอบข้างก็ประมาณนี้ ก็จะมีรอยขยักหน่อย เป็นคลื่น ที่หัวเหรียญ เดี๋ยวดูด้านหลังกันอีกทีครับ อันนี้ระหว่างบล็อกเงินเล็กกับเงิน ทองใหญ่ ด้านขวานี่จะเป็นเงินทองใหญ่ครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นเงินทองเล็ก นะครับ ความแตกต่าง ถุงเงินก็จะไม่เหมือนกันครับ ดูที่เครื่องหมายกับเอ่อเครื่องหมายบวกก็ไม่เหมือนกัน จะสั้นกว่าหน่อย ถ้าเป็นบล็อกเงินทองใหญ่ ตัวหนังสือก็จะใหญ่กว่า ตัวถุงเงินถุงทองก็จะ ต่างกัน ไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูด้านหน้า แต่พอดีเหรียญนี้มัน ไม่ค่อยชัดครับ เป็น เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้า เดี๋ยวดูเหรียญอื่นๆ อันนี้เป็นบล็อกเงินทองเล็กทั้งคู่ ผมส่วนตัวผมไม่ค่อยแยกบล็อกเท่าไหร่ครับ ผมเน้น ที่สภาพพระสวยมากกว่าครับ คือถ้าจมูกสวยหน้าตาจมูก ไม่บิดไม่เบี้ยวอย่างเงี้ยครับ ไม่แบน ก็ อยากได้อย่างนั้นมากกว่าครับ ดูเทียบกันไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นบล็อกเงินทองเล็ก ก็วันนี้ขอ จบเพียงเท่านี้แล้วกันครับ วันหลังเดี๋ยวผมมีอะไรมาแนะนำหรือว่า อยาก โชว์ให้ได้รู้หรือว่าเผยแผ่บารมีหลวงพ่ออะไรเงี้ยครับ ผมก็จะเอามาให้โชว์กันอีก วันนี้ขออนุญาตจบเท่านี้ครับ